สวัสดีค่ะ สวัสดีนักศึกษาทุกคนนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่ในบทที่หนึ่งนะคะ บทเกี่ยวกับความหมายลักษณะและองค์ประกอบของอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะคะ หัวข้อที่เราจะมาเรียนในวันนี้นะคะ คือลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะ ลักษณะเรามาดูลักษณะของทรัพยากรการท่องเที่ยวกันก่อนนะคะ ทรัพยากรการท่องเที่ยวที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวให้เดินทางไปเที่ยวอย่างตำบลเมืองภาครัฐหรือว่าประเทศนั้นนะคะ ควรมีลักษณะสำคัญสามประการหรือที่เรียกรวมกันว่า สาม เอ เอส นะคะ คือ หนึ่ง นะคะ เอ แรกนะคะ ความดึงดูดใจ attraction นะคะ ทรัพยากรการท่องเที่ยวควรมีความดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนะคะ ให้มีความตื่นตาตื่นใจนะคะ มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนะคะ ของสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ หนึ่งเลยนะคะ สาเหตุมาจากหนึ่ง มีความงามตามธรรมชาติเห็นแล้วปุ๊บ อุ้ยชายหาดที่นี่ขาวมากสวยมากนะคะ มีแนวปะการังสีสันสวยงามใช่ไหมคะ มีพันธุ์ปลาชนิดต่างๆ มีพันธุ์พืชพันธุ์ไม้นานาชนิด ทุกอย่างค่ะที่ดึงดูดตาดึงดูดใจนะคะ ที่เป็นความงามตามธรรมชาติ หรือแม้แต่ความงามที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ เช่นทะเลสาบรีสอร์ทในหุบเขาเป็นต้นนะคะ สอง มีลักษณะของเหตุการณ์สำคัญนะคะ เฉพาะเทศ เฉพาะเทศกาลนะคะ เช่นประเพณีในเทศกาลสำคัญของแต่ละพื้นที่นะคะ เช่นการจัดงานบุปผาชาติใช่ไหมคะของเชียงใหม่เนาะ นักศึกษาหลายๆคนอาจจะเคยไปดูนะคะ ก็จะมีขบวนพาเหรดด้วยนะคะ มีการแสดงในงานเทศกาลต่างๆนะคะ รวมไปถึงในแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ด้วยนะคะ เช่นที่สุโขทัยนะคะ ก็จะมีการแสดงนะคะ ประวัติศาสตร์เกี่ยวกับสุโขทัย มีการฟ้อนรำใช่ไหมคะ รวมถึงที่กาญจนบุรีด้วยนะคะ ก็จะมีการแสดงละครนะคะ ประวัติศาสตร์นะคะ ของสะพานข้ามแม่น้ำแควนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นการดึงดูดใจของแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวนั้นๆนะคะ ต่อมานะคะ ความสามารถในการเข้าถึงนะคะ accessibility นะคะ ก็คือทรัพยากรการท่องเที่ยวที่ดึงดูดความสนใจนักท่องเที่ยวได้มากนะคะ หากมีความสะดวกในการเดินทางเข้าชมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องนะคะ เขาก็จะต้องช่วยการพัฒนานะคะ ในส่วนของสาธารณูปโภคต่างๆนะคะ เช่น สร้างถนน สร้างสะพาน สร้างที่จอดรถ หรือว่าอำนวยความสะดวกต่างๆ ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้าถึงแหล่งท่องเที่ยวได้ง่ายมากที่สุดนะคะ สามค่ะ ความประทับใจนะคะ amenity นะคะ ทรัพยากรการท่องเที่ยวควรได้ ควรก่อให้เกิดความประทับใจสูงสุดนะคะก่อให้เกิดความซาบซึ้งใจเนาะเช่นทรัพยากรการท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์นะคะอาทิเช่นวัดวังปราสาทนะคะโบราณสถานต่างๆนะคะที่แสดงให้ถือแสดงให้เห็นถึงอารยธรรมในอดีตนะคะแม้แต่ว่าอุทยานเนาะอุทยานแห่งชาตินะคะทางบกทางทะเลนะคะก็ต้องก่อให้เกิดนะคะความสนุกสนานนะคะรวมไปถึง การร่วมงานนะคะเทศกาลประเพณีต่างๆนะคะเช่นประเพณีสงกรานต์นะคะประเพณีลอยกระทงนะคะก็ต้องเกิดความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ต่อมานะคะลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะลักษณะเฉพาะของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่สำคัญนั้นนะคะคือการมุ่ง เน้นในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติเพื่อที่จะ ประสานการท่องเที่ยวกับความพึงพอใจนะคะการเรียนรู้แล้วก็สัมผัสกับระบบนิเวศการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะจึงไม่ใช่การท่องเที่ยวทางวัฒนทางวัฒนธรรมนะคะแม้ว่าจะมีความคาบเกี่ยวกันก็ตามเนาะในทำนองเดียวกันนะคะการท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะ จึงไม่ใช่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศทั้งหมดเหมือนกันนะคะซึ่งทางนี้เนี่ยต้องขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการท่องเที่ยวแล้วก็การจัดการท่องเที่ยวนั้นๆด้วยนะคะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะเป็นการท่องเที่ยวแนวใหม่ นะคะต่างจากการท่องเที่ยวแบบเดิมที่มุ่งความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวเป็นหลักและเน้นส่งเสริมการเพิ่มรายได้ทางเศรษฐกิจเป็นสำคัญแต่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะจะให้ความสำคัญในการศึกษาแล้วก็สร้างจิตสำนึกมากกว่าความพึงพอใจของนักท่องเที่ยวอย่างไม่มีขอบเขตนะคะเนาะก็จะตรงกันข้ามเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดที่ขนาดของการท่องเที่ยวแต่จำกัดที่รูปแบบกิจกรรมนะคะแล้วก็จำนวนนักท่องเที่ยวที่เหมาะสมกับพื้นที่นะคะเพราะว่านักท่องเที่ยวกลุ่มเล็กๆก็จะสามารถทำลายสิ่งแวดล้อมได้เช่นกันนะคะหากไม่มีการจัดการที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยหากเราได้เป็นไกด์นะคะพานักท่องเที่ยวไปท่องเที่ยวเชิงนิเวศเนาะก็ต้องมีการปลุกจิตสำนึกนะคะในการรักธรรมชาติให้กับนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ต่อมาการท่องเที่ยวเชิงนิเวศในประเทศไทยนะคะประเทศไทยค่ะเป็นประเทศที่มีศักยภาพสูงนะคะในการท่องเที่ยวนะคะเนื่องจากว่าเรามีเอกลักษณ์นะคะทางประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมที่หลากหลายเลยนะคะรวมถึงมีความน่าสนใจด้วยนะคะเป็นปัจจัยสำคัญที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะที่สนใจในการเดินทางท่องเที่ยวนะคะอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะที่พร้อมบริการให้กับนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศในประเทศไทยนะคะก็จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาตินะคะที่มีระบบนิเวศที่หลากหลายนะคะนับจาก ยอดเขานะคะจรดทะเลเลยนะคะอาทิเช่นนะคะระบบนิเวศของป่าดิบชื้นนะคะ นิเวศป่าดิบเขา นิเวศป่าเต็งรังนะคะ นิเวศป่าเขาหินปูนเนาะ แล้วก็หาดทรายนะคะ ป่าชายเลนนะคะ หาดหิน หรือแม้กระทั่งแนวปะการังเป็นต้นนะคะ การจัดการแหล่งท่องเที่ยวแต่ละระบบนิเวศนะคะ ผู้รับผิดชอบเนี่ยก็ต้องมีความคำนึงถึงหลักเกณฑ์นะคะ ในการจัดการเพื่อให้แหล่งท่องเที่ยวที่มีคุณภาพตรงตามมาตรฐานสากลนะคะ โดยมีเกณฑ์กำหนดไว้ดังนี้เนาะหนึ่งค่ะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติที่มีระบบนิเวศสมบูรณ์นะคะสองมีความพร้อมในการบริการจัดการนะคะ มีศูนย์ศึกษาธรรมชาติ ภายในศูนย์ก็จะมีบริการอำนวยความสะดวกเบื้องต้นนะคะ มีเคาน์เตอร์บริการข่าวสารต่างๆนะคะ มีมุมนิทรรศการนะคะ มีห้องสุขานะคะ มีมุมจำหน่ายสินค้าของที่ระลึกต่างๆ อันนี้สำคัญมากนะคะ ที่คอยไว้ให้บริการกับนักท่องเที่ยวนะคะสามมีการจัดทำเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ ทั้งเส้นทางไปแล้วก็กลับนะคะ จะเป็นเส้นทางแบบวงรอบนะคะ คือวงกลมตั้งแต่ระยะ ทางนะคะหนึ่งกิโลนะคะ เป็นต้นไปอย่างน้อยหนึ่งเส้นทางนะคะ สี่ มีป้ายนะคะ สื่อความหมายบนเส้นทางธรรมชาติด้วยนะคะ เป็นระยะระยะเพื่อให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ ยกตัวอย่างนะคะ เส้น เอ่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ กิ่วแม่ปานที่ดอยอินทนนท์นะคะ อันนี้เขาก็จะมีป้ายเหมือนกันค่ะ เนาะ เป็นป้ายให้ความรู้ว่าต้นไม้ต้นนี้คือต้นอะไรนะคะ เอ่อ มีความเป็นมายังไงนะคะ มีสรรพคุณอะไรยังไงนะคะ อันนี้เขาก็จะเป็นป้ายนะคะ บนเส้นทางศึกษาธรรมชาติต่างๆนะคะ ไว้ให้ความรู้เกี่ยวกับ เอ่อ ธรรมชาติให้นักท่องเที่ยวนะคะ ห้า มีแผนที่นะคะ แล้วก็คู่มือนำเที่ยวนะคะ ประกอบกับป้ายสื่อความหมายเพื่อให้ความรู้แก่นักท่องเที่ยวนะคะ ตรงนี้นะคะ อาจจะมีได้ทั้งโปสเตอร์นะคะ แผ่นพับใบปลิวต่างๆเนาะ รวมถึงสมัยนี้มีการพัฒนาเป็นในระบบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆที่มีการพัฒนาแล้วนะคะ จะมีป้ายให้ความรู้ควบคู่กับ คิว อาร์ Code นะคะ นักท่องเที่ยวสามารถสแกน คิว อาร์ Code แล้วก็ดูข้อมูลของสถานที่ท่องเที่ยวได้เลย สะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมคะ ต่อมานะคะมีมัคคุเทศก์นะคะ ท้องถิ่นที่มีความรู้ทางด้านธรรมชาติ วัฒนธรรมนะคะ สามารถอธิบายเรื่องราวในท้องถิ่น แล้วก็ภูมิปัญญาพื้นบ้านได้นะคะ อันนี้ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครูได้ไปเที่ยว เอ่อ ศึกษา เอ่อ เส้นทางศึกษาธรรมชาตินะคะ น้ำตกผาดอกเสี้ยวที่ดอยอินทนนท์มาแล้วนะคะ ตรงนี้เขาก็มีไกด์ท้องถิ่นเหมือนกันนะคะ เป็นคน เป็นชาวบ้านที่อยู่ที่นั่นเลยนะคะ เป็นของหมู่บ้านแม่กลางหลวงเนาะ อันนี้ก็จะมีไกด์ท้องถิ่นคอยให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ เราอยากรู้ต้นนี้ต้นอะไรดอกอะไรนะคะ น้ำตกไหลมาจากไหนนะคะ ก็สามารถถามไกด์ได้เลยเนาะ ไกด์ก็จะรู้ทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงเราก็จะได้ รับรู้นะคะข้อมูลเนาะความรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาพื้นบ้านด้วยนะคะ เจ็ดค่ะมีการบริหารจัดการพื้นที่แล้วก็มี บริการร่วมกับประชาชนในท้องถิ่นนะคะองค์กรภาครัฐนะคะแล้วก็เอกชนด้วยนะคะมีการพัฒนาด้วยนะคะก็อาจจะเป็นองค์กรในส่วนของบริหารท้องถิ่นเทศบาลแล้วก็อบตต่างๆนะคะก็จะยกตัวอย่างอันนี้จะยกตัวอย่างของดอยแม่โถนะคะที่ปัจจุบันไม่ให้รถขึ้นแล้วนะคะก็จะมีรถรับจ้างนะคะรถรับส่งของชาวบ้านเนาะอันนี้ก็เป็นการบริหารจัดการในพื้นที่ของตนเองนะคะแปดค่ะมีนโยบายนะคะต่อการรักษาสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็ภูมิปัญญาท้องถิ่นชัดเจนค่ะเช่นการแยกขยะการจัดการน้ำเสียนะคะการจัดมลพิษต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะมีการมีแผนพัฒนาบุคลากรนะคะแล้วก็บริการสู่ระดับมาตรฐานสากลนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสำนักงานองค์กรต่างๆในพื้นที่นะคะที่จะพัฒนานะคะสถานที่ท่องเที่ยวเชิงนิเวศในพื้นที่ของตนเองนะคะสิบค่ะหากแหล่งท่องเที่ยวมีที่พักแรมนะคะจะต้องเป็นที่พักแรม ระดับที่ ต้องมีการรักษาสภาพแวดล้อมเนาะมีการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะพร้อมให้บริการในประเทศไทยนะคะ มีทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบหกแห่งด้วยกันนะคะส่วนใหญ่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวใน เขตของอุทยานแห่งชาตินะคะซึ่งสำนักอุทยานแห่งชาตินะคะกรมป่าไม้ได้รับผิดชอบการจัดการโดยแยกออกเป็นภาคต่างๆดังนี้นะคะภาคเหนือมีจำนวนสามสิบสี่แห่งนะคะภาคตะวันออกเฉียงเหนือจำนวนสามสิบเอ็ดแห่งภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกนะคะจำนวนยี่สิบแห่งแล้วก็ภาคใต้สามสิบเอ็ดแห่งนะคะในส่วนของตรงนี้นะคะนักศึกษาคนไหนที่ชอบไปเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะคะหรือว่าชอบไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นระบบนิเวศเนาะที่อยู่ในอุทยานนะคะ ของกรมอุทยานนะคะแห่งชาตินะคะก็จะมีหนังสือนะคะเป็นหนังสือเป็นเล่มเล็กๆเนาะเหมือนพาสปอร์ตนะคะวันนี้ครูไม่ได้เอามาให้ดูเนาะครูมีหนึ่งเล่มนะคะเวลาที่เราไปเที่ยวอุทยานแห่งชาตินะคะเราก็สามารถให้เจ้าหน้าที่อุทยานนะคะเขาปั๊ม ตาสัญลักษณ์ของอุทยานแห่งชาตินั้นๆได้เนาะเหมือนการเก็บสะสมประมาณนี้นะคะเป็นที่ระลึกเนาะใครที่สนใจก็ลองเข้าไปดูในเฟซบุ๊กของอุทยานแห่งชาติได้นะคะ ต่อมานะคะลักษณะของการอของนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะจะมีความสนใจนะคะเที่ยวในแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาตินะคะโดยที่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาจะมีจิตสำนึกนะคะต่อการรักษาสิ่งแวดล้อมแล้วก็วัฒนธรรมท้องถิ่นนะคะเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะคะซึ่งกิจกรรมการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่นิยมจัดในประเทศนะคะก็คือการเดินป่านะคะดูนกดูแมลงขี่ช้างขี่ม้าล่องแก่งนะคะ ดำน้ำตื้นน้ำลึกปีนเขาจักรยานเป็นต้นนะคะอันนี้ก็เป็นลักษณะของกิจกรรมเนาะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่นักท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะสนใจนะคะที่จะศึกษา นะคะซึ่งสามารถจำแนกประเภทของนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศในไทยนะคะออกเป็นสองประเภทก็คือหนึ่งนะคะนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศแบบเข้มข้นนะคะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมการศึกษานะคะธรรมชาติ การเดินทางท่องเที่ยวแบบเดินป่านะคะส่องนกนะคะส่องสัตว์นะคะการเที่ยวถ้ำกางเต็นท์นะคะพักแรมเดินป่านะคะหรือว่าศึกษาธรรมชาติดำน้ำดูปะการังพายเรือต่างๆนะคะต่อมาเป็นนักท่องเที่ยวแบบกึ่งนิเวศค่ะนะคะเป็นนักท่องเที่ยวที่มีกิจกรรมกึ่งนิเวศซึ่งอาจจะไม่มีการศึกษาระบบนิเวศเลยนะคะก็ได้แก่การศึกษาท้องฟ้านะคะการ ค้นคว้าการปีนเขาไต่เขานะคะขี่จักรยานเสือภูเขานะคะหรือว่าทัวร์ซาฟารีนะคะการตกปลาเนาะสำหรับลักษณะของการท่องเที่ยวเชิงนิเวศต่าง ประเทศนะคะในประเทศไทยเนาะซึ่งประเมินจากประเภทของกิจกรรมก็จะพบว่าตลาดการท่องเที่ยวเชิงนิเวศสำหรับชาวต่างประเทศนะคะยังยังมีส่วนที่จำกัดอยู่ในวงแคบนะคะแล้วก็มีสัดส่วนไม่มากนักนะคะก็ การท่องเที่ยวทั้งหมดนะคะส่วนใหญ่จะเป็นนักท่องเที่ยวเชิงนิเวศประเภทเข้มข้นนะคะซึ่งเป็นนักท่องเที่ยวที่มี ความระมัดระวังนะคะต่อสภาพแวดล้อมนะคะแล้วก็เป็น กิจกรรมที่น่าสนใจนะคะเข้ามาร่วมเนาะก็ได้แก่อาจจะเป็นกิจกรรม เดินท่องเที่ยวในป่านะคะเดินป่าเนาะดำน้ำดูปะการังส่องสัตว์อะไรประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ เรียนรู้กันไปในเรื่องของลักษณะนะคะการท่องเที่ยวเชิงนิเวศนะคะก็สำหรับนักศึกษาคนไหนนะคะอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะสามารถไปดาวน์โหลดได้นะคะใน Google Classroom นะคะในส่วนของเอ่อเอกสารประกอบการเรียนในบทที่สองนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ